สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้อยู่ที่จุดผ่อนปลนทางการค้าอำเภอท่าอุเทนนะครับพี่น้องเมื่อนี้กับพามาติดตามสถานการณ์น้ำโขงนะครับ ที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับว่าน้ำมันขึ้นหรือมันลงนะครับพี่น้องอ่าสำหรับผมถ้าคนที่ติดตามผมนะครับทางช่อง TikTok นะครับแล้วก็ทาง Facebook เรียวนะครับ ผมก็จะถ่ายรายงานสถานการณ์นะครับ ล่าสุดผมถ่ายไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ระดับน้ำก็เทียบกับมือนี่ก็ลดลงครับพี่น้อง ลดลงจากวันที่ สิบเอ็ด ก็ประมาณเกือบเม็ดหนึ่งครับพี่น้อง น้ำโขงลงอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากที่ดูทางรายงานทางช่องข่าวอื่นๆนะครับ ว่าเออสถานการณ์น้ำโขงมันขึ้นรุนแรงเนาะมันอาจจะผลกระทบต่อชาวบ้านนะครับ แล้วก็พี่น้องทางริมแม่น้ำโขงนะครับ อาจจะได้รับผลกระทบนะครับน้ำท่วมน้ำหยังนะครับกะนี่ครับมื้อนี้กะบรรยากาศยามเช้าครับน้ำโขงก็ลงเลยพี่น้องก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่เฝ้าระวังนะครับ แต่ก็คือสิบ่ท่วมหรอกมั้งพี่น้องปีนี้นะครับนี่นะครับ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากกันครับสำหรับคนที่ติดตามทางช่องรักกินเกิดนะครับ พี่น้องกะมื้อนี้ก็มาเบิงน้ำโขงนะครับว่าเป็นแนวใดเนาะน้ำโขงขึ้นหรือน้ำโขงลงนะครับก็นี่นะครับก็ถือว่ายังมันยังบ่ท่วมหรอกพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ครับก็เบิ่งกันไปครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะแต่ผมว่าระดับน้ำนี่มันสิขึ้นหรือมันสิท่วมนี่มันบ่ค่อยเกี่ยวกับปริมาณน้ำฝนในพื้นที่นะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับการปล่อยน้ำนะครับของทางจีนพอละทางตอนบนพอละครับ ว่าเขาสิปล่อยน้ำมาหลายหรือมาน้อยนะครับค่ะน้ำพวกนี้ก็สิไปหนุนลำน้ำสาขานะครับอ่าลำน้ำโขงลำน้ำก่ำอย่างนี้ครับก็ทำให้น้ำมันระบายออกมาได้เนาะนี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับคำนี้เอามาฝากครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะติดตามสถานการณ์น้ำโขงนะครับ ก็ยังอยู่ในระดับที่ยังโอเคอยู่นะครับ ถือว่ายังไม่วิกฤตเนาะสำหรับที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับสำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ